โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลยเนี่ย Joystick joystick
อืม ฮะ
นี่ไง R D V
สวยเนาะ
And not P F P O W, not T P O V I mean.
ดูสิ
This is นี่ไง
พาไปเดินเล่นกันนะคะ สวย คนเยอะแยะเลยค่ะ เขามาแคมปิ้งกัน แถวเนี้ยเขาให้ย่างบาร์บีคิวก็จะมีเตามีอะไรย่างกัน แต่ละจุดนะคะ เขามีแต่ละจุดให้ย่างบาร์บีคิวดีจังเลยอ่ะ สวย มีน้ำไหล มีเป็ด ผู้คนเยอะแยะเลย อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ แค่แบบเย็นๆเขามีต้นโอ๊ก
ที่งามๆได้หลายคนหาตามมันทางมาเห็นเนาะ
ที่ว่าเห็ดมันเกิดเนี่ยต้นโอ๊ก
มีป้ายบอกว่าเราจะไปจุดไหนจุดไหน
จะไปไหน
6 กิโล 6 กิโล
สี่
สี่นี่แหละคือว่าหก
สี่ four four แล้วว่าดิ คุยอกคันโอ้ย
โอ้ยมีเป็ดด้วยแบบลูก มีเป็ดมีห่านแดงอยู่สิ
อ๋อ Look เลย
เอา เราก็ต้องเปิดดนตรีใส่เป็นบางช่วง เป็นวิวบรรยากาศเน่า
เป็ดลูกอร่อยมากนะ
ไม่อร่อยหรอกเบบลูกน่ารัก
อ๋อ
You can't eat everything.
น่าอร่อย
กิโล
You see view over there.
I think
ดูอ่ะวิวตรงนั้นเป็นภูเขาแล้วก็น้ำนี่น่าจะไหลลงมาจากภูเขาเนาะ
มีเป็ดหน่อย
ตรงเนี้ย มีเป็ดดูวิวสวยมาก
ลูกอร่อยมากเนี่ย น่าอร่อย
วิวสวยมากเลยค่ะทุกคนดูครับแต่ เป็นภูเขาสองลูกเนี่ยแล้วก็เป็นสวยมาก
If I be bird, I gonna live here in this lake.
อืม สวยสว ยสวย
Why I go Floby if I have this one?
อ๋อ
I say, oh, I see.
Fluby not don't have like this.
No, I say,
Don't have view like this.
no, if I be bird, then I gonna live here, not in Floby.
<laughs>
น่าอร่อย
You can stop ไหน
น้อยๆจะตั้ง
Here.
นี่ไง I'm doing.
อ๋อ
ต้นอีหยังมางามต้นใหญ่กระดอกกระเดีย
สวยมากเลยวิวดูเขามีเป็นสะพานให้เดิน
เนาะ
กลัวไหม
ข้างคลองน้ำอย่างเงี้ย สวยค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัว สวย But if you walk night time gonna be โอ้วิวสวยมากเลยค่ะ อีกคนนึงมัวแต่ถ่ายภาพสวยๆอยู่นะคะ นั่นน่ะกางเกงแดงๆนั่นค่ะ <laughs> วิวสวยเนาะวิวสวยเนาะพี่ลาเนาะ
แม่น
เขามีสะพานให้เดินเลาะไอ้ขอบเขาแล้วก็อีกฝั่งก็เป็นน้ำน้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากระหว่างสองเนาะระหว่างภูเขาลงมา
ใช่
สวย
เขาเรียกเมืองอะไรเรียกเมืองอะไร
อืม
อ๋อ
เออ
ทางใต้ของ Sweden เนี่ย
เออ อันเนี้ยภาคใต้ของ Sweden Babe, what is they call this place?
ยุงบี้ยุงบี้
ยุงบี
Ljung, nej, Ljungbyhed.
ยุงบีเฮียด
ยุงบี้เฮียด
ว้ายซื้อไหม
ยุงบีเฮียด
ยุงบีเฮียด
อ๋อต้นไม้สวยมากทุกคน
ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขาอนุรักษ์ไว้
สวยสวยดูดิ
แล้วคนเยอะมากเนาะ
Standing here, quickly.
Yes.
Filming the little bird. Oh, look, ใหญ่มาก
สวยจังเลย
Look, ใหญ่มาก this bird, quickly.
ไหน
Come this way.
It's one.
อำเภอของ
Oh yeah, looks อร่อย
It
this one as well.
is one, yeah.
Yeah, I want to eat it so bad.
อุ้ยวิวก็สวยด้วย
Yeah, look how อร่อย
อืม
Look little bird.
I got a babe, you eating your tooth on my camera. <laughs> Babe, stop it.
Yeah, totally.
Campus.
เกาก้นใส่กล้องเลยคนไหม
พี่เฮ็ดอันสิอะไรเลยเฮาพี่
สวยจังเลยค่ะ ดูสิ เดินแบบนี้เดินไม่เบื่อนะคะ ดูชมวิว อากาศไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ เย็นเย็นเย็นเราใส่เสื้อคลุมแล้วก็เดินสบายสบาย โอ้ย คนเขาก็มาเดิน คือถ้าเรา เขาบอกว่าเดิน เขาจะมีป้ายบอก ถ้าเดินมาเส้นนี้ใช่ไหมคะ เดินรอบเนี้ย ก็คือประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ แต่วิวสวยมาก ดูวิวนะคะ ดูฝั่งนี้เป็นภูเขา อันนี้ภูเขาขึ้นไปนะคะ โอ้ นี่เลยค่ะ
Look this one.
วู้สวยมากลูก
Babe, look this.
ฮะ
Oh, yeah. And look this one in here in the water.
อ๋อ เดโฟ
Hur går man går med?
อืม
Ah.
โอ้ สวย สวยเลย
สวย
อันนี้ไม่สวย
สวยเลย
Man ska vi springa upp där och kolla utsikten? Hur lång tid tror du det tar?
ดูต้นไม้
Kravla sig upp där en halvtimme.
เดี๋ยวให้ ดูต้นไม้นะคะ นั่นเป็น ภูเขาใช่ไหมคะ
Så kan det inte vara.
เดี๋ยวเราให้ดู ว้าว ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ มาดูภูเขา นี่เลยค่ะ
เฮาก็เฮ็ดได้ไหม
<laughs> โอ้ยดีอ่ะ โอ้ย มีคนเซลมีไม้เซลฟี่ด้วยนะคะ โอ้ดูวิว สวย เสียงเด็กกรีดกราดกรีดกราดกันนะคะ
เนี่ยมึงบางกอกใหม่ห้างหนึ่งงามครับเนี่ย
โอ้โห ดู อยากจะให้ดูต้นไม้นะคะ
สวยมาก
คือมันสูงมากเลย
ไม่รู้นี่
ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะนก สวย
มากเลยสวย
ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง
มาบางห้างพี่มาบางพี่ยังแก เฮ้ยห้างเลยมึงบังมึงบังมึงงาม
โอ้โห ดูนี่ เดี๋ยวให้ดู ดูค่ะ ต้นไม้ใหญ่สูงใหญ่มากดู
เก็บผลไม้ด้วย
โอ้โห ดู นี่เลยค่ะ
เห็นไหม
สวย
มึงนะ กกนี่หยังก็งามคักเลย
เอ้า <laughs> เดี๋ยวให้ดูนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ จะให้ดู นี่ลุก ดูเลยค่ะ
สวย
คือมันสูงแบบ สุดลูกหูลูกตา
เอาเพิ่นบ่อันไปทางพุ่นโอ้
นี่เลยค่ะดูดู
ไปถ่ายไปทางพุ่นไปถ่ายไปทางนี้ ป้ายังสวยแท้เนาะ
สวยมาก
เอองามว่ะ
เสียงนกเสียงอะไร
Come here.
Welcome ค่ะ ครับ
โอ้ย
เฮ้อ
หุ่น
เมื่อยหลาย
Look here.
เออเออ